ครั้งหนึ่ง ออเรเลียนโซเคยท่องไปท่ามกลางดินแดนแห่งฟากฟ้าอันเวิ้งว้าง พร้อมสิ่งมหัศจรรย์ที่เขาเป็นผู้สร้าง แต่ทว่าเขากลับถูกพลังสถิตแห่งทากรหลอกลวงด้วยเล่ห์เพทุบาย ให้เผยความลับของดวงอาทิตย์ ซึ่งเขาเป็นผู้สร้างขึ้นมาเอง พลังอันมหาศาลของเขาถูกถ่ายเทไปสู่นักรบเทพเจ้าผู้เป็นอมตะ และทำหน้าที่พิทักษ์ดินแดนรูนเทราที่ไร้ความสลักสำคัญอันใด ตอนนี้ aurelion sol ปรารถนาที่จะกลับมาเป็นเจ้าแห่งจักรวาลอีกครั้ง และพร้อมที่จะกระชากปลิดหมู่ดาวเหล่านั้นลงมาจากผืนฟ้าหากจำเป็นเพื่อทวงอิสรภาพของเขาคืนยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องแชมเปี้ยนของ Aurelion Sol The Star Forger
He's begged for mercy. It's just adorable.
ในช่วงหลายปีก่อนนะครับมันจะมีแชมเปี้ยนตัวหนึ่งเนี่ยที่ถูกดองเอาไว้นานแสนนานนะครับแต่ก็ไม่เคยถูกปล่อยออกมาให้เล่นกันสักทีนะครับเนื่องจากปัญหาหลายๆอย่างนะครับจนทำให้ไม่สามารถปล่อยออกมาให้เล่นกันได้แชมเปี้ยนตัวนั้นนะครับมีชื่อว่าอาโอชินนั่นเองครับผมเชื่อว่าผู้เล่นเก่าๆเนี่ยคงจะคุ้นเคยกับแชมเปี้ยนตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะด้วย mechanic ภายในเกมที่น่าสนใจมากในช่วงนั้นนะครับแต่ก็ต้องผิดหวังไปนะครับจนกระทั่งเนี่ยข่าวการมาของแชมเปี้ยนอย่าง aurelion sol นะครับที่เหมือนกับเป็นร่างพัฒนาที่ดีขึ้นของอาโอชินนั่นเองนะครับผมจำได้ว่าในตอนนั้นเนี่ย community เนี่ยตื่นเต้นกับ aurelion sol เป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ครับเพราะทุกคนเนี่ยน่าตั้งความหวังกับตัวนี้ไว้เยอะนะครับแต่เมื่อ aurelion sol ถูกปล่อยออกมาให้เล่นกันนะครับผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยกลับผิดหวังกับ gameplay มากพอสมควรนะครับเนื่องจากมันค่อนข้างจะแปลกประหลาดไปหน่อยในยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น skill การขยายดาวที่หมุนรอบตัว skill การบินไปได้ทั่วแผนที่นะครับที่สามารถใช้ได้แค่บางโอกาสเท่านั้นเองหรือ ultimate ที่ยิงพลังแบบฟิวนะครับแค่นั้นจริงๆนะฮะมันก็พอจะเข้าใจได้อยู่นะครับว่า mechanic แบบนี้เนี่ยมันควรจะเลือกมาเล่นตอนไหนเพราะในเกมการแข่งขันบางเกมเนี่ยมันก็มีโปรที่เขาเลือกกันมาใช้กันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเล่นยากมากเกินไปนะครับมันยากกว่าอาเซียยากกว่าตัวใหม่ๆในยุคปัจจุบันอีกนะครับผมแต่ด้วยพลังเนื้อเรื่องของ aurelion sol นะครับมันจึงเลยทำให้มีแฟนคลับของมังกรอวกาศเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับผมว่าแค่คำโปรอย่าง The Star Forger เนี่ยหรือแปลว่าผู้หลอมดวงดาวเนี่ยแค่นี้นะครับมันก็เท่กว่าทุกตัวแล้วมั้งครับใช่ครับผม aurelion sol นะครับคือผู้สร้างจักรวาลนะครับคือแชมเปี้ยนที่มีระดับสเกลพลังที่เยอะมากนะครับแต่รู้ไหมครับว่า aurelion sol เนี่ยไม่ได้เป็นผู้สร้างรูนเทรานะครับผมแถมยังโดนพวกพลังสิทธิ์ของทากรควบคุมอีกนะครับน่าสงสารจริงๆเลยนะครับมังกรตัวนี้เรามาฟังเรื่องราวของ aurelion sol มังกรอวกาศพลังคอสมิกกันเลยดีกว่าครับผม การปรากฏขึ้นของดาวหางบนฟากฟ้ายามราตรี มักถูกมองว่าเป็นลางบอกเหตุของกลียุคและความไม่สงบด้วยแรงหนุนนำของอาเพศแห่งเปลวเพลิงนี้จักรวรรดิใหม่จะก่อเกิด วัฒนธรรมดั้งเดิมจะล่มสลาย และแม้แต่เหล่าดวงดาวเองก็อาจจะหายลับไปจากแดนสวรรค์ แต่ทว่าความเป็นจริงอาจจะเลวร้ายกว่านั้น สิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม aurelion sol ที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนที่เผ่าพันธุ์ต่างๆในรูนเทราจะเกิดขึ้นหลังจากถือกำเนิดเพราะลมหายใจแรกแห่งการสร้างเขาและบรรดาพวกที่มีพลังคล้ายกันได้ท่องไปในความว่างเปล่าอันเวิ้งว้างของฟากฟ้าอันงดงามเพื่อแต่งแต้มผืนผ้าใบอันกว้างใหญ่เหลือคณานี้โดยสิ่งอัศจรรย์ซึ่งส่องประกายระยิบระยับและนำพาความรู้สึกอิ่มเอมและยินดีปรีดามาสู่ทุกผู้ที่ได้เห็นในระหว่างที่เดินทางท่องไปในอวกาศ aurelion sol แทบไม่พบผู้ใดที่เท่าเทียมกับตนพลังสถิตซึ่งเป็นอมตะนั้นไร้อารมณ์ความรู้สึกและไร้ความกระหายใคร่รู้ใดๆพวกเขามีประโยชน์เพียงน้อยนิดต่อการดำรงอยู่และเอาแต่เพลิดเพลินไปกับการคิดค้นหลักปรัชญาว่าด้วยกลไกธรรมชาติแห่งการสร้างสรรค์โดยยึดตนเองเป็นศูนย์กลางแต่แล้วในขณะที่อยู่ท่ามกลางแสงของดวงอาทิตย์ธรรมดาธรรมดาดวงหนึ่งซึ่งตนได้สร้างขึ้นมาเมื่อหลายกัปกันก่อนหน้านี้เขาก็ได้พบบางสิ่งนั่นก็คือโลกใบหนึ่งดินแดนใหม่ๆเขาไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาหรือว่าสร้างเพราะเหตุใดเขารู้เพียงว่าเขาไม่ได้เป็นคนสร้าง เหล่าพลังสถิตซึ่งดูเหมือนจะทุ่มเทให้ความสำคัญกับโลกใบนี้มากจนผิดวิสัยได้อ้อนวอนให้เขาเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นที่นี่มีชีวิตเวทมนต์และอารยธรรมใหม่ที่เพิ่งก่อเกิดและต้องการให้สิ่งทรงภูมิที่เหนือกว่ามาช่วยชี้นำแนะแนวทางโดยรู้สึกปลาบปลื้มที่สาวกกลุ่มใหม่ยกย่องบูชาความยิ่งใหญ่ของเขาเหนือสิ่งอื่นใด aurelion sol จึงลงมาให้พวกเขาได้ชื่นชมบารมีในร่างของมังกรจากหมู่ดาวผู้มีร่างมหึมาและน่าเกรงขามมนุษย์กระจ้อยร่อยที่อาศัยอยู่ในดินแดนทากรซึ่งไร้ความสำคัญตั้งชื่อเรียกเขาตามลำแสงสีทองของดวงอาทิตย์ที่เขาได้มอบให้กับชาวทากรเป็นของขวัญและพลังสถิตได้สั่งการให้มนุษย์เหล่านั้นนำของขวัญที่คู่ควรมามอบเป็นบรรณาการตอบแทนพวกมนุษย์ปีนขึ้นไปบนยอดของภูเขาที่สูงที่สุดของพวกเขาและมอบมงกุฎวิจิตรการตาซึ่งเสกขึ้นด้วยเวทมนต์อันแพรวๆละเอียดอ่อนและจารึกแต่งลวดลายอันเป็นปริศนาของฟากฟ้าทันทีที่มงกุฎนั้นประทับลงบนหน้าผาก aurelion sol ก็รู้ได้โดยพลันว่านี่ไม่ใช่ของขวัญแต่อย่างใดมงกุฎต้องคำสาปนั้นประทับแน่นด้วยแรงรัดมหาศาลที่ขนาดแม้แต่เขาเองก็ยังไม่อยากจะถอดมันออกได้เขารู้สึกว่าความรู้เกี่ยวกับดวงอาทิตย์และการสร้างดวงอาทิตย์ที่เขามีอยู่นั้นกำลังถูกขโมยและขุดคุยโดยผู้ที่มีภูมิปัญญาต่ำชั้นกว่าเขาหลายเท่านักที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือพลังของมงกุฎนั้นเหวี่ยงเขากลับไปสู่แดนสวรรค์และขวางกั้นไม่ให้เขากลับเข้าไปใกล้โลกนั้นได้อีกเลย เขาจำต้องเฝ้ามองในขณะที่พลังสถิตแห่งทากรจอมหลอกลวงบงการให้พวกมนุษย์สร้างจักรสุริยะอันยิ่งใหญ่เจิดจ้าโดยสิ่งนี้พวกเขาจะดึงพลังแห่งฟากฟ้าของเขาไปเสริมกำลังให้เหล่านักรบเทพเจ้าเพื่อเตรียมไว้สำหรับความขัดแย้งที่ยังไม่รู้แน่ชัดแต่ย่อมบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในวันข้างหน้า aurelion sol ซึ่งกำลังกราดเกรี้ยวมองเห็นดาวดวงอื่นๆค่อยๆจางหายไปจากนภาอากาศเพราะไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เขาออกแรงดิ้นรนสุดกำลังเพื่อให้เป็นอิสระจากอำนาจควบคุมของมงกุฎเขาคือผู้ที่ทำให้แสงสว่างของเหล่าพลังสถิตถือกำเนิดขึ้นในจักรวาลแห่งนี้แล้วไฉนตอนนี้เขาจึงต้องถูกจองจำโดยเหล่าพลังสถิตและข้ารับใช้ชั้นต่ำของพวกนั้นเขาร้องคำรามด้วยความดีใจ เมื่อเห็นว่าจักรสุริยะนั้นไม่อาจใช้การได้แต่แล้วกลับมีจักรสุริยะวงที่2ซึ่งมีพลังรุนแรงกว่าเข้ามาแทนที่อันก่อนหน้าในที่สุด aurelion sol ก็ยอมจำนนต่อโชคชะตาเขามองเห็นเหล่านักรบเทพเจ้าที่บดขยี้บรรดาคู่แข่งตามมาด้วยอสุรกายแห่งความมืดมิดและในที่สุดพวกเขาก็เริ่มเข้าห้ำหั่นกันเองและแล้วภายในช่วงเวลาที่นางกวักมังกรนางกระพริบตาเล็กน้อยโลกใบนั้นก็ถูกทำลายล้างด้วยพลังเวทมนต์แห่งหายนะที่ถาสมเข้าใส่ระลอกแล้วระลอกเล่าท้ายที่สุด aurelion sol ก็ได้รู้ว่าทากรและพลังสถิตที่เขาชิงชังนั้นไม่อาจปกป้องตัวเองได้เลยแม้แต่น้อยในขณะที่เขาค่อยๆเดินทางวนกลับไปด้วยความระมัดระวัง aurelion sol ก็ได้รู้ว่าเวทมนต์ที่พัฒนาการเขาค่อยๆอ่อนกำลังลงสะเก็ดทองคำเริ่มร่วงหล่นลงมาจากมงกุฎของเขาแต่ละชิ้นทอประกายสว่างว่าไปทั่วผืนฟ้าราวกับดาวตกภาพของโอกาสอันเย้ายวนใจแห่งอิสรภาพและการแก้แค้นพุ่งพล่านอยู่ในใจของ aurelion sol เขามองรูนเทอร่าด้วยความโกรธแค้นที่ฝังลึกไว้ชั่วนิรันดร์แน่นอนว่าสมดุลแห่งจักรวาลจะพลิกเปลี่ยนมาเป็นคุณต่อเขาอีกครั้งณที่แห่งนี้บนโลกใบนี้และเมื่อถึงวันนั้นจักรวาลจะได้เป็นสักขีพยานร่วมรับรู้ดวงชะตาของผู้ที่บังอาจชิงพลังไปจากผู้หลอมดวงดาว เนื้อเรื่องของ aurelion sol นะครับนี่แบบว่า เหมือนเขาเป็นคนดีปกตินะครับทำหน้าที่ตามปกติแต่ดันโดนใครไม่รู้นะครับหลอกใช้เฉยเลยน่าสงสารเขาจริงๆเลยนะครับพวกมนุษย์ในรูนเทอร่านี่มันเลวจริงๆผมว่าในเรื่องของ aurelion sol เนี่ยมันสามารถต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยนะครับเราได้รู้ว่าทากรเนี่ยเป็นสถานที่สร้างจักรสุริยะหรือว่า Sun Disk อันแรกก่อนชูริมานะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจักรสุริยะอันที่2เนี่ยที่ในเรื่องนี้กล่าวถึงนะครับมันหมายถึงที่ชูริมาหรือเปล่าถ้าใครมีข้อมูลนะครับสามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยแต่ที่แน่ๆนะครับเราได้รู้กันแล้วนะครับว่าพวกพลังสถิตเนี่ยหรือว่านักรบเทพในรูนเทอร่าเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นคนดีตามที่ในเรื่องอื่นๆได้บอกไว้นะครับผมว่าส่วนนี้แหละครับผมทำให้ในเรื่องของ aurelion sol เนี่ยน่าสนใจนะครับส่วนเรื่องที่ใครเป็นคนสร้างโลกเนี่ยอันนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ confirm อย่างชัดเจนนะครับผมคิดว่าเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับแพนธีออนนะครับไม่ใช่แพนธีออนคนปัจจุบันนะครับแต่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้เพราะในเนื้อเรื่องเสริมนะครับทั้ง aurelion sol กับแพนธีออนเนี่ยมันมีประเด็นกันอยู่หรือนี่เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลเสริมนะที่เอเทรียสเนี่ยแพนธีออนคนปัจจุบันนะครับปฏิเสธพลังดาวแพนธีออนเพราะถ้าดูจากโดยรวมนะครับไอ้แพนธีออนร่าง original เนี่ยมันก็เลวอยู่พอตัวเหมือนกันครับและทุกคนล่ะครับผมคิดเหมือนกันหรือเปล่าหรือคิดว่าใครเป็นคนสร้างโลกนะครับลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาผม Robert Chase แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่กันในโอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย